ตื่นเต้นจังเลยพี่พี่ขอจับมือข้างด้วยได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย ส่งพลังเหรอ ลองดูเอออุ้ยเอาดีดีป่ะดี
บอกเขาเลยบอกเลย
ถ้าสมมติว่าพี่ซื้อหนูไปอ่ะพี่ทำอะไรได้บ้าง
อุ๊ยคุณพี่ก็ได้หมดสิคะซื้อไปแล้วอะแล้วแต่คุณพี่เลยค่ะ
อุ๊ย เอาคนนี้พี่ผมเอาคนนี้เลย
ว่าไงนะ
ผมเอาคนนี้ครับ
สรุปแล้วพี่เอาน้องน้ำผึ้ง
ผมน้ำผึ้งครับ
อ่าน้องน้ำผึ้งนะ
ตาผม
พี่โอ๊ต
มีดิกูดิวต่อเลย
มึงนี่คล่องจริงเลย
แล้วเล่นเนี่ยมันเหมือนจริงเข้าไปตลอดนะพอสะกิดปุ๊บมึงลุกปั๊บเลย
พี่โอ๊ตแต่คุยก่อนนะพี่เอาเด็กผมไปอ่ะพี่จะไปถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ไม่เอานะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันมีมันมีคนชวนอยู่ผมหลังๆบ้ากล้องหลังๆไม่สังเกตนะถือเดินถือกล้องตลอด
พาใครมาว่าผีเจาะปากไอ้พูดหรือไงเนี่ย โอ๊ตอะ
ชื่ออะไรลูก
ไม่ลินค่ะ
โอ้ยเหมยหลินเหมยหลินแล้วแล้วลีลาหนูดีไหมลูก
ก็พอใช้ได้พอตัวเลยค่ะว่าแต่พี่อยากให้หนูจัดท่าไหนล่ะคะ
อุ้ย เช่นเอาคนนี้พี่
พี่มาเที่ยวได้ไงปกติพี่
ไม่ใช่น้องไปดูที่เมียพี่มารับยังเนี่ย